สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะมา มาชมพระนะครับ กันนอกสถานที่นะวันนี้นะครับเพราะผมเดินทางมาต่างจังหวัดนะครับเนาะมาเที่ยวจังหวัดตากแล้วนะครับเนาะก็พอดีนะครับเนาะเพิ่งได้นะครับเนาะ เพิ่งได้ ของดีมาชิ้นหนึ่งนะครับเนาะนี่ก็เลยพาเพื่อนๆพี่นะครับนำมาชมกันนอกสถานที่นะครับนี่นะครับ เป็นมีดหมอนะครับเนาะนี่ สาริกานะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่นะครับ นี่นะครับด้ามงาฝักงาครับดูความเก่าครับนะครับดู นี่นะครับเนาะ งาเก่านะครับเนาะแหน่เก่านะครับเนาะใบมีดเก่านะครับนี่ นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนพี่นะครับเนาะมา รับชมด้วยกันนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับเนาะมาชมพระกันนอกสถานที่นะครับก็พอดีผมเดินทางมานะครับ พักผ่อนที่ต่างจังหวัดแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่จังหวัดตากนะครับนะพี่นะครับเนาะนี่ นะครับก็เดินทางก็เมื่อวานนะครับนี่นะครับ วิวนะครับเนาะ บ้านไร่ชัยทุ่งนะครับเนาะ เดินทางเมื่อวานนะพี่นะครับเนาะ นะครับก็ออกจากสมุทรปราการนะครับแล้วเจ็ดโมงนะครับนำมาถึงจังหวัดตากประมาณบ่ายสามนะครับรถหนาแน่นครับนะครับรถเยอะครับนะครับ ก็มีหยุดบ้างวิ่งบ้างนะครับเนาะสลับกันนะครับ ก็นะครับจากสมุทรปราการมาจังหวัดตากเนี่ยครับก็ใช้เวลาประมาณนะครับ เอ้ย คือที่ผมเคยจับระยะทางนะครับนะมันก็นะครับเนาะเคยจับระยะทางนะครับมันก็ประมาณสี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยเก้าสิบเนี่ยนะครับเนาะ ก็เจ็ดโมงนะครับมาถึง มาถึงประมาณบ่ายสามนะครับก็หกประมาณแปดชั่วโมงนะครับเนาะด้วยความที่นะครับเนาะ รถเยอะนะครับผมนะ ก็มาถึงเมื่อวานบ่ายสามเนาะนะครับก็วันนี้เช้าๆนะครับแล้วก็เลยนะครับเนาะได้เช่าเลยนะครับนี่ มีดหมอสาริกาหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะวันนี้เราก็นะครับมีของมาชมด้วยกันละ นะครับนี่นะครับ อยู่จังหวัดตากนะครับนี่ก็ได้ของดีนะครับนี่ มีดหมอสาริกาท่านนะมีนะก็นะครับเนาะไปเราไปรับชมไปรับชมด้วยกันนะครับ ก็มาชมด้วยกันต่อนะครับนะพี่ๆนะครับเราเป็นมีดหมอนะครับสาริกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับดูนะครับเนาะ พี่ๆดูนะครับเนาะ งาเก่ามากครับนะครับ งาเก่ามากครับนะครับนี่ ดูนะครับเนี่ย งาเก่ามากครับดูนะครับนี่ จนไหมครับเนาะเหลืองจนเขียวค้ำไปแล้วนะครับงานะครับเนาะ แล้วก็แหนเห็นไหมครับนะครับแหนนะครับความเรียบร้อยของแหนนะครับแหนสามแหนสามกษัตริย์นะเห็นไหมครับเงินนะครับทองเหลืองทองแดงนะ นะครับ แหนสามกษัตริย์นะนะครับ ก็นะครับเนาะผมขออนุญาตไม่ได้ลงกล้องนะนะครับเนาะเพราะมันชมนอกสถานที่นะครับมันไม่ค่อยสะดวกนะครับก็ดูกันอย่างนี้นะครับตอนนี้นะครับ ดูครับงาเก่านะครับเนาะ มีดหมอสาริกาท่านดูนะครับ นะครับเดี๋ยวนะ ขึ้นไขขึ้นอะไรหมดแล้วนะครับงานะครับตอนนี้ นะครับ งาเก่านะครับแหน่เก่าครับแหน่สามกษัตริย์นะครับนี่นะครับ ทองแดงทองเหลืองเงินนะครับนี่นะครับเนาะนี่นะครับทองแดงทองเหลืองเงินนะครับสามกษัตริย์นะครับ แล้วก็ดูนะครับเนาะฝักงานะครับดูความเก่าของงา นี่เห็นไหมครับ เก่าครับนะครับ แล้วก็นะครับนะเช่นเคยนะครับเดี๋ยวนะ ขออนุญาตแกะหน่อยนะครับ มาดูใบมีดกัน ใบมีดก็เก่าครับ นี่นะครับเนาะ นี่ ใบมีดเก่านะครับใบมีดตอกนะเห็นไหมครับ ช่างตอกนะนี่ครับดู นะครับดูตอกนะครับแล้วดูความเก่าครับนะครับ ความเก่าของนะครับตะปูสังขาวานอนเนาะที่เอามาทำมวลสารเห็นไหมครับดูความเก่า เห็นไหมครับ เนี่ยสนิมอย่างนี้นะครับเหมือนสนิมสังขาวานอนนะครับเพราะเขาเอา ไอ้ตะไอ้ตะปูเนาะสังขาวานอนมาทำเป็นมวลสารนะครับนี่ เห็นไหมครับ เก่าครับนะครับเนี่ย ใบมีดก็เก่าครับนะครับ ด้ามเก่าครับนะครับดูงาเก่านะครับนี่ นะครับแหนนะครับตัวสามกษัตริย์นะครับเนาะทองแดงนะครับทองเหลืองเงินนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ดูนะนะครับเดี๋ยว นี่นะครับ ฝักก็เก่านะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ นี่ดูนะครับตรงนี้ นะครับงาเก่าครับนะครับแล้วก็นะครับเนาะฝักนะครับเนาะ เฮ้ยไม่ใช่งานแหนนะครับเนาะเรียบร้อยด้วยนะนะครับเห็นไหมครับ นะเห็นไหมครับ นะครับช่างนะครับเนาะเนี่ยเชิงช่างนะครับเนาะ เรียบร้อยนะครับผมนี่ นี่เนาะนะครับ นี่เนาะ นะครับ ก็นี่ประมาณนี้นะครับเนาะ เก่าดีครับนะครับเนาะ ก็นะครับมันไปด้วยกันครับนะครับเนาะงาเก่าเนาะเนาะอ่ะพูดตรงๆนะครับในการดูนะสินท่านนะหลวงพ่อเดิมเนาะมีดหมอนะมีดหมอสลิกานะครับหลวงพ่อเดิมเนาะ นะครับมันก็ใช่นะครับเนาะงาเก่าถึงยุคถูกไหมครับแหนเรียบร้อยนะครับแหนสามกษัตริย์นะครับเนาะ แล้วก็เนาะใบมีดนะครับใบมีดเก่าถึงยุคเห็นไหมครับ แล้วก็นะครับดู เชิงช่างอีกอย่างก็ดูลายต่อครับนะดูให้เป็นต่อครับนะครับไม่ใช่หล่อนะครับ ไม่ใช่หล่อเบอร์เบอร์นะครับตอกก็คือเอาตัวตุ๊กตุนตอกนะครับเนาะช่างฉิมช่างอะไรนั่นแหละนะครับเห็นไหมครับเชิงช่างเขาจะมีหลายช่างนะครับเห็นไหมครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องดูให้เป็นตอกนะครับตอกลายต่างๆเห็นไหมครับเนาะมันก็เท่านั้นเองครับเครื่องราง นะครับนี่ นี่ นี่เนาะ นะครับมันก็ประมาณนี้เอง นะครับก็อึ๊บ อ่ะ ก็พอมีเวลานะครับนะเราก็อึ๊บนะเราก็มาพูดคุยกันนิดนึงนะครับเนาะ ชมวงชมวิวไปแล้วกันนะพี่นะก็ชมวงชมวิวชมทิวทัศน์ไปแล้วกัน นี่นะครับเนาะนะครับ ก็นะครับเนาะ นะครับ ทุกวันนี้มันมันโลกมันโลกโซเชียลเนาะนะครับแล้วมันก็นะครับมี มีสมมุติคนมันมีพื้นที่นะครับคนธรรมดาก็มีพื้นที่ได้ครับนะครับในเฟซใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับผมว่ามันก็เริ่มมีเสียงนะครับมันเริ่มมีเสียงมาแบบนะครับ เสียงดังขึ้นเรื่อยๆนะครับว่านะครับเนาะ ว่า เฮ้ยตกลงนะครับเหรียญปั๊มอ่ะนะครับอันนี้ผมก็อยากรู้นะนะครับผมก็คนเล่นพระสะสมพระครับผมไม่ได้ นะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครนะนะครับไม่ว่าจะสายวิทย์สายเซียนห้างสายใครก็ช่างนะครับที่เป็นประเด็นกันผมผมไม่เคยเข้าข้างใครนะนะครับคนติดตามผมมาจะรู้นะครับผมเข้าข้างความเป็นจริงครับ นะครับความจริงมันก็คือความจริง นะครับก็คือนะครับเรามีคนถามเนาะนะครับมีคนถามแบบลงพื้นที่ YouTube เนาะนะครับก็ลงถาม นะครับเซียนห้างเนาะนะครับเซียนห้างเรื่อยๆนะครับว่านะครับเนาะ นะครับ เอ้ยตกลงเนี่ยปั๊มเนี่ยนะครับปั๊มปีสองสี่นะครับ สองสี่ห้ากว่าสองสี่หกกว่าเนี่ยนะครับยุคนะนะครับยุค ยุครหกเนี่ยนะครับที่เป็นยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับยุครหกเนี่ยนะครับ ตกลงเนี่ยนะครับเนาะ ปั๊มที่ไหนใครสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับสร้างที่ไหนเนาะ นะครับมันก็มีคำถามอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับเพราะมันไม่ชัดเจนครับนะครับเพราะนะครับเนาะ เซียนนะครับเนาะเขาจะบอกตลอดว่าโรงกษาปเป็นคนสร้าง แต่นะครับเขาไปขอข้อมูลจากโรงกษาปนะครับโรงกษาปไม่มีประวัติการสร้าง นะครับอ้าวพอ เขาถามกลับไปเอาโรงโรงกษาปไม่มีประวัติการสร้างเซียนห้างก็ตอบกลับมาว่านะครับโรงปั๊มเอกชนไงเป็นคนสร้าง อะไรวะห้างเต็งทรงเต็งเสงอะไรนั่นแหละนะครับ นะครับ เขาก็นะครับเนาะเขาก็นะครับ เขาก็ไปหาประวัตินะครับกับ ประวัติ อะไรต่างๆนั่นนะครับกับคลุมเครือ กับไม่มีประวัตินะครับ นะครับไม่มีประวัติการสร้างเนาะนะครับก็คือไม่ใช่ไม่ไม่ไม่มีประวัติการสร้างไม่มีประวัติอะไรให้มันสืบสาวได้ถึงแบบ อะไรห้างเตียงเซ้งอะไรที่เขาพูดกันเลยไม่คือไม่มีประวัติอย่างนั้น นะครับ ก็คือโรงปั๊มเอกชนเนาะนะครับที่ชัดเจนที่สุดก็จะเป็นของคุณไวยชโลกุลเนาะ นะครับที่นะครับเนาะ เขานะครับ เขาเป็นช่างเนาะนะครับมีมีเรียนประวัติจากช่างอะไรชื่ออะไรของนั้นนะครับ จนเขาเนาะนะครับเขามาตั้งตัวนะครับ เขามาตั้งตัวซื้อเครื่องปั๊มนะครับไม่ใช่ซื้อเครื่องปั๊มหรอกเครื่องปะไอเครื่องปั๊มปลอกกระสุนนะครับคือสงครามโลกครั้งที่สองมันสองสี่แปดแปดสองถึงแปดห้าเนาะ นะครับพอญี่ปุ่นนะครับเขาแพ้สงครามเนาะนะครับ นะครับเขาก็เลยทิ้งเครื่องปั๊มพวกนั้นนะครับไว้ในโรงเรียนเพาะช่างนะครับแล้วคุณไวโชโลกุลเนี่ยนะครับเขาก็นะครับเนาะ ซื้อเครื่องปั๊มเนี่ยเครื่องปั๊มปลอกลูกปืนเนี่ยนะครับเนาะ นะครับที่เพาะช่างอ่ะก็คือที่มันเสีย นะครับแล้วเอามาดัดแปลงทำโรงปั๊มนะครับเนาะก็คือนะครับเนาะมันสองสี่เก้ากว่านะครับสองสี่เก้ากว่ามันเลยมันเลยสองสี่หกกว่ามาไกลครับนะครับมันคนละยุค นะครับจะมาอ้างว่าโรงปั๊มของคุณไวไม่ใช่ครับนะครับมันคนละยุค นะครับแล้วมันก็เลยมีข้อคิดอีกอย่างหนึ่งนะที่ว่านะครับนะครับ ขนาดเนาะนะครับขนาดนะครับคุณไวยชโลกุลเนาะเขามี เขามีช่างเอ้เขาเป็นเชิงช่างนะนะครับแล้วก็มีอาจารย์เขาแบบให้งานมานะครับเนาะคือเขานะครับเนาะเขารู้ว่านะครับเนาะมีช่องทางนะครับเนาะ ทำมาหากินกับการปั๊มเนี่ยนะครับ ถูกไหมครับ ทำไมเขาไม่ซื้อเครื่องปั๊มมาเลยอ่ะจากต่างประเทศ ผมมองว่ามันน่าจะมีกฎหมายนะครับกฎหมายห้ามนำเครื่องปั๊มนะ นะครับเพราะ กลัวจะปั๊มนะครับ เงินปลอม นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะผมเดานะครับเนาะ ถูกไหมครับเขาถึงได้เอาไปซื้อเครื่องนะครับ ทำปลอกกระสุนนะนะครับเพราะสงครามโลกเนาะนะครับเครื่องปั๊มปลอกกระสุนเอามาดัดแปลงทำเครื่องปั๊มอ่ะ นะครับเขาถึงไปซื้อเครื่องอย่างนั้นมานะครับหรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็นะครับนะครับ มันแพงมากครับนะครับเพราะนะครับรอห้าซื้อตอนนั้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนะมันเจ็ดแสนกว่า และเจ็ดแสนกว่าค่าเงินในตอนนั้นน่ะนะครับค่าเงินในตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นทองกี่บาทครับ ทองมันจะกี่บาทถูกไหมครับกับเงินเจ็ดแสนนะเข้าใจผมนะ นะครับก็ขนาดเนาะนะครับคุณไวยชโลกุลเนี่ยนะครับคุณไวยชโลกุลเนี่ยนะครับ ไปทำงานไอ้ไม่ใช่ก่อนก่อนทำงานเนาะนะครับก่อนที่จะมาทำงานช่างเนี่ยครับเขาไปเป็นทหารเกณฑ์หรืออะไรสักอย่างเขาเป็นทหารนี่แหละทหารเกณฑ์นี่แหละ นะครับเงินเดือนเดือนละสี่ถึงหกบาทเดือนละสี่ถึงหกบาทกับเงินเจ็ดแสนนะคุณคิดภาพตามนะ นะครับในยุครอห้านะครับเนาะ คุณไวยชโลกุลเนี่ยนะครับเนาะอยู่ในยุครอเจ็ดรอแปดนะครับในยุครอห้าเงินเจ็ดแสนนะกับยุคคุณไวยเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยเงินเดือนสี่บาทถึงหกบาท กับเงินเจ็ดแสนในยุครอห้า นะครับมันมหาศาลมากๆนะครับมันก็เลยงงว่าคุณบอกโรงปั๊มเอกชนแล้วโรงปั๊มเอกชนนะครับเนาะ หนึ่งนะจะมีเงินซื้อไหม อะไรก็อย่างหนึ่งนะครับผมนะอันนี้อย่างหนึ่ง นะครับหรือก็อีกอย่างหนึ่งก็ติดทางด้านกฎหมายนะครับห้ามนำเข้าเครื่องปั๊มนะครับ เพราะ นะครับ เพราะกลัวนะครับ กลัวโรงปั๊มเอกชนนะครับกลัวโรงปั๊มเอกชน กลัวโรงปั๊มเอกชนนะครับเนาะ มาทำนะครับ เอามาทำเงินปลอม นะครับเอามาทำเงินปลอมนะครับ อันนี้มันก็เป็นข้อสงสัยอย่างนึงนะครับนะที่ นะครับส่วนตัวนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องที่ผมบอกตลอดนะครับนะที่ผมอันนั้นก็เป็นความไอ้นี่ส่วนตัวนะครับที่ว่าไอ้ ไอ้ขอบข้างเลื่อยเนาะ ไอ้ขอบข้างเลื่อยนะครับเนาะทำไมนะครับขนาดพ่อผมเป็นช่างนะนะพ่อผมยังงงเลยว่านะครับ เฮ้ยนะครับมีเครื่องปั๊มนะครับ แล้วทำไมจะไปนั่งเลื่อยนะครับเนาะนะครับ เลื่อยนะครับเนาะเลื่อยเหล็กนะครับกับเลื่อยไม้ฉลัวนะครับ มันคนละ feel ครับนะครับมันไม่สนุกเหมือนเลื่อยไม้นะครับเลื่อยเหล็กนี่แม่งพูดตรงๆนะครับนะ โคตรเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากครับ นะครับเหนื่อยมากครับนะครับกว่าจะออกมาชิ้นงานหนึ่งนะครับเนาะนะครับมันก็เลยว่าเฮ้ยนะครับ คือถ้าเขาไม่มีเครื่องปั๊มนะครับ เราก็ไม่ว่าแต่นี่เขาปั๊มลายปั๊มอะไรขึ้นมาได้นะครับเนาะทำไมเขาถึงจะไปเรื่อยเนาะนะครับทำไมเขาไม่ทำเป็นแบบ นะครับ เป็นแบบเนาะถ้าปั๊มกระบอกอันนั้นพอเข้าใจได้ครับนะครับให้มันเป็นขอบกระด้งพอเข้าใจได้ครับบังคับให้มันอยู่ในนั้นนะครับ แต่ขอบเลื่อยเนี่ยนะครับเนาะผมก็นะครับว่าเฮ้ยมัน ช่างเนาะนะครับช่างก็คือคำว่าช่างนะครับมันต้องมีหัวคิดพลิกแพลงเนาะนะครับ ช่างไม่ได้จับกองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้จับกลางครับไม่ใช่กรรมกรครับจะมาใช้แรงนะครับช่างเนี่ยนะครับความหมายของช่างก็คือนะครับเนาะ เป็นคนที่มีหัวคิดนะครับพลิกแพลงครับนะครับจะมาแบบทำให้ตัวเองเหนื่อยอย่างนี้มันก็นะครับเนาะ มันก็ไม่ใช่วิถีช่างนะนะครับความหมายผมนะครับก็เลยเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่นะครับเนาะ นะครับ เป็นสิ่งที่จะปีใหม่แล้วเนาะนะครับก็นะครับเนาะผมก็ยังอยากนะครับ นะครับ อยากให้มันได้ความชัดเจนใน ในคือในจุดนี้นะครับผมนะก็ก็ที่เราคุยกันนะครับเนาะเราอยากรู้ตลอดนะครับเนาะในแนวทางนักสะสมเนาะ นะครับจะเป็นใครมาให้ข้อมูลมันก็นะครับเนาะนะครับ มันก็ดีหมดนั่นแหละนะครับเนาะถ้ามันชัดเจนนะนะครับพี่นะครับเนาะ นี่นะครับแล้วก็พูดคุยกันนะครับไปตามเรื่องตามราวนะพี่นะครับในจุดที่นะครับเนาะนะครับเราสงสัยเนาะ นะครับผมนะก็นะครับเนาะโอเคนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมนะ ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมก็ด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ